นี่มาให้ดูสวนพี่ขวัญ มีทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นสวนของพี่ขวัญใช่ไหม และสวนนู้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 นก็เป็นของคนอื่น เป็นช่องเล็กๆแบ่งกันปลูกในโรงเรือน แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของพี่ขวัญดูต้นดอกไม้ดิ ไม้สวยมากเลย หอมมากเลย หอมเหมือนกลิ่นแบบดอกไม้ไทยอะ แล้วเวลายิ่งเด็ดมันก็จะยิ่งออก ก็คือแบ่งกันอะแบ่งกันเด็ดช่วยกันเด็ด อันนี้ถั่ว ถั่วฝักยาว ถั่วอะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อันนี้ดอกไม้ ดอกทานตะวันยังไม่ขึ้น อันนี้ก็มีสะระแหน่ อะไรนะ ต้นหอม อันนี้ต้นอะไรอ๋อ ขึ้นช่าย เฮ้ย ไม่ได้มา 5 วัน ไม่ได้มา 4 วันเป็นแบบนี้เลย อันนั้นอะไรนะ แครอท อันนี้กะหล่ำดอกที่มันเป็นดอกเล็กๆอะ เป็นหัวเล็กๆ ที่โครงการหลวงมีขายอะ แล้วอันนี้ผักบุ้ง แต่ทำไมมันหน้าตามันไม่ใช่ผักบุ้งเลยอะ <laughs> อันนี้อะไรนะ มันฝรั่ง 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 อ่ะยังไม่หมด ยังไม่หมด กลับมาตรงนี้ก่อน <laughs> อันนี้ผักคะน้า ผักคะน้าก็ยังไม่ได้กินเลยนะ แต่ว่ามันมีคนมากินแล้วเนี่ยเห็นไหม กระต่ายมั้ง กระต่ายหรือนกเนี่ยแหละ แต่ก็ไม่เป็นไร แบ่งกันกิน อันนี้ก็แครอท อันนี้บีทรูทหรือเปล่าสีแดงๆ หัวสีแดงๆอะ นี่ไงหัวมัน <laughs> แล้วก็พี่ขวัญมีไอ้นี่อะ ไอ้น้ำหมักจุลินทรีย์อะ อันนี้คือปุ๋ยกอง ปุ๋ยเขาเรียกว่าอะไร เศษผักผลไม้อะค่ะ ก็เอามาทิ้งที่นี่ มันจะได้กลายเป็นปุ๋ยเนาะ แล้วก็ ดู <laughs> น้ำหมักจุลินทรีย์ของเรา ลองใช้แล้วแหละ เหม็นมาก เหม็น เหม็นแบบฉกาจฉกรรจ์เลยอะ <laughs> ต้องแอบใช้ตอนที่ไม่มีคนอยู่อะโห อันนี้ผักกาด ผักกาดเขียวอะ มันแก่แล้ว แล้วมันก็ขึ้นดอก แล้วก็อันเนี้ยก็กะจะปล่อยให้มันขึ้นไปจนกว่ามันจะแก่ แล้วก็มีเมล็ดอะ ต้องถามพี่วิว่า ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บเมล็ดมันได้ใช่ไหม ก็ปล่อยให้มันขึ้นอย่างเงี้ยแหละ สวยดี อันนี้ก็ผักอะไรนะ เพโตรเชลี่ ฮัลโหล แล้วก็อันนี้ก็ โอ้โห มันขึ้นฝักเยอะเลยอะ มันจะกลายเป็นเมล็ด อันนี้คือส่วนพื้นที่เล่นของใจดี พ่อเขาสร้างเป็นปราสาทให้ใจดีมีธงชาติด้วยนะ ใจดีจะชอบให้แม่แป้งร้อง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย แล้วเขาก็จะดึงชักธงชาติ <laughs> ความสุขของเขา อันนี้ผักชีกระหล่องกระแหลงเนี่ย ผักชี แล้วก็ตรงนี้ก็มีข้าวโพด ปลูกเป็นแนวไว้ อันนี้คือพื้นที่โดยรอบที่เขาปลูกกัน อุ้ยมืด ดอกป๊อปปี้ป่ะ เหี่ยวไปหมดละ อันนี้ก็กระเทียม กระหล่องกระแหลง <laughs> แตงกวา แตงกวามาแล้วนี่ นี่ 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 นี่ลูกมาแล้ว แตงกวายักษ์มั้งเนี่ย <laughs> อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำดอกเป็นสีแดง แบบนั้น อันนี้ก็ผักอะไรไม่รู้ อันนี้ก็คือดอกไม้ อันนี้ก็คือ <laughs> ผักสลัดที่ว่าเนี่ย ดูสิ งามไหมอะ งามเนาะ โอ้โห อันเนี้ยใหญ่มากเลยอะ ไอ้รูทบีท ไอ้บีทเนี่ย หัวสีแดงๆอะ ใบมันฉ่ำมาก อันนี้ก็ดอกไม้ อันนี้ก็เป็นของคนอื่นแล้วค่ะ เนี่ยของคนอื่นเขาก็มีอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม สตรอเบอรี่ แล้วฝั่งนู้น ฝั่งเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสวนดอกไม้ เขาทำกันสองคู่อะ เป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวอะ เขาปลูกดอกไม้แล้วก็หลายชนิดเลยแหละ แล้วถ้าเกิดมันโตแล้วก็เขาก็ให้คนมาเด็ดจัดช่อเอง แล้วก็เก็บสตางค์ไป ช่อละ 8 ยูโร แล้วก็แล้วแต่คนที่จะมาเด็ดดอกไม้อะจะเอาดอกอะไร เนี่ยสวยๆเลยอะ เห็นไหม นี่แหละ มาจบที่ดอกไม้พี่ขวัญ บ๊ายบาย